เป็นคู่สมรสนายกรัฐมนตรีจะแนะนำให้ที่ประชุมรู้จักร้านกาแฟที่เราเป็นเจ้าของมันผิดด้วยเหรอ มันผิดขนาดที่สื่อจะต้องประโคมข่าวเลยเหรอ
ตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็เปิดร้านกาแฟค่ะ ขายกาแฟอยู่จริงๆงานหลักก็ งานร้านกาแฟค่ะ มีสองสาขาค่ะ ที่จังหวัดระนองนะคะก็ชื่อร้านจ๋าจ้าคอฟฟี่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้มาเปิดที่กรุงเทพค่ะ ก็ชื่อร้านดาริสต้าค่ะวันนี้เดี๋ยวรอสักครู่นะคะจะให้ คนนำมาให้ทุกท่านชิมด้วยค่ะ ชิมแล้วก็ติชมได้เลยนะคะขอบคุณ
ครูโอจะมาวิเคราะห์ให้ฟังค่ะ และเราสามารถนำไปปรับใช้ได้เลยนะคะ ตอบสรุปแบบนี้เลยค่ะ ที่จริงแล้วคุณจ๋าไม่ผิดเลยค่ะ ถ้านี่เป็นที่ประชุมของอบต.หรือลงไปตรวจเยี่ยมพบประชาชน ถามว่าทำไมแบบนั้นครูโอกำลังแบ่งเป็นไฮโซโลโซหรือเปล่า ไม่ใช่ค่ะ แต่ถ้าเป็นอบต.หรือลงไปพบปะประชาชน คุณคือคู่สมรสของนายกรัฐมนตรีคือผู้บริหารสูงสุดของประเทศ แล้วคุณลงไปพบปะประชาชน แล้วคุณบอกว่าคุณมีร้านกาแฟ แล้ววันนี้เอากาแฟมาให้ชิมด้วย ทุกคนจะรู้สึกว่า โอ้ จับใจจังเลย หลังบ้านของท่านนายกรัฐมนตรีใส่ใจประชาชน คุณอนุทินนายกรัฐมนตรีก็จะได้ภาพลักษณ์ที่ดีไปด้วยค่ะ และประชาชนก็จะรู้สึกว่าคุณเข้าใจหัวอกเขา คุณมีชีวิตธรรมดาเหมือนเขา คุณเข้าใจคนค้าขายแบบเขา แล้วคุณก็ down to earth หรือว่าคุณติดดินมากๆเลย ถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในที่ประชุมชุมชน หรือการไปพบปะประชาชนค่ะ ซึ่งในกรณีนี้ความไม่เหมาะสมเกิดจากนี่เลยค่ะ นี่คือการประชุมคณะกรรมการ คณะคู่สมรส คณะรัฐมนตรี ครั้งที่หนึ่ง ที่ทำเนียบรัฐบาล นั่นแปลว่าทุกอย่างมีความเป็นทางการและ เป็นการพบกันครั้งแรกอย่างเต็มทีม แล้วดูห้องประชุมสิคะ ดูที่ประชุมสิคะ แล้วดูการแต่งตัวของทุกคนสิคะ ทุกอย่างมันเป็นทางการหมดเลยค่ะ เวลาเป็นทางการนะคะ เราจะเลือกเปิดเผยข้อมูลเท่าที่จำเป็นหรือที่เหมาะสมกับ ครั้งแรกที่ได้เจอกัน และเหมาะสมกับตำแหน่งของเราในตอนนั้นค่ะ เช่นแนะนำตัวว่าชื่ออะไรนามสกุลอะไร มาโดยที่เป็นคู่สมรสของใคร และเป็นอะไรในที่นี้ก็คือเป็นประธานในที่ประชุม เพียงเท่านี้ก็สวยๆแล้วค่ะ ซึ่งครูโอเชื่อว่าคู่สมรสหลายๆท่านน่าจะมีธุรกิจกันเยอะแยะ ถ้าทุกคนแนะนำธุรกิจทุกอย่างมันก็จะกลายเป็นว่า ธุรกิจใครใหญ่กว่าใคร แล้วมันไม่เกิดการเท่าเทียมกันหรือมันกลายเป็นข่มกันค่ะ และในที่สุดแล้วค่ะ เมื่อเข้ามาทำงานการเมือง ขณะเป็นรัฐมนตรีและเป็นนายกรัฐมนตรียังต้องสละตำแหน่งทางธุรกิจด้วยซ้ำค่ะ เพื่อไม่ให้มี conflict of interest หรือผลประโยชน์ที่ขัดแย้งกัน เช่น มีแนวโน้มที่จะเอื้อประโยชน์ให้กับธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับตนเอง เพราะตอนนี้เป็นการที่คุณมาทำงานเพื่อบ้านเมือง ดังนั้นธุรกิจต่างๆที่ถืออยู่ที่มีอยู่จะต้องไม่ควรนำมาพูดถึงเลยค่ะ นั่นคือมารยาทเลยจริงๆ และนั่นจะบอกว่าเราทั้งหมดนี้มาทำงานเพื่อประชาชน ไม่ใช่เพื่อธุรกิจ อันนี้เป็นข้อพลาดใหญ่ๆเลยค่ะ ที่ถือว่าผิดมารยาทมากๆเลยค่ะ ก็อย่างยิ่งประโยคสุดท้ายที่บอกว่า
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะจะให้ คนนำมาให้ทุกท่านชิมด้วยค่ะชิมแล้วก็ติชมได้เลยนะคะขอบคุณ
อันเนี้ยมันเหมือนการฝากร้านอย่างที่เขาบอกนั่นแหละค่ะ แล้วคนบางคนเขาอาจจะไม่อยากชิมกาแฟของเราก็ได้ เพราะว่าเขาไม่อยากติดหนี้บุญคุณเรา เขาไม่อยากดื่มของเรา แต่เขาอยากดื่มของส่วนกลางของที่ทำเนียบรัฐบาลเตรียมไว้ เพราะเขาก็ไม่แน่ใจว่าถ้าดื่มไปแล้วเนี่ยมันกลายเป็นรับสินบนหรือเปล่า นึกออกไหมคะ มันมีความละเอียดอ่อนมากๆเลยอะค่ะ ในทางการเมืองในทางการทูต มันมี ชั้นของมารยาทและชั้นของความละเอียดอ่อนทางการกระทำเยอะมากๆเลยค่ะ ที่จริงแล้วคุณจ๋าเป็นผู้หญิงที่สง่างามมากๆเลยนะคะ สวยตั้งแต่ใบหน้าเลย แล้วก็การแต่งกายด้วย แล้วก็บุคลิกภาพในการยืนในการนั่งหลังตรงเป๊ะเลย สวยสง่ามากๆเลยค่ะ มากซะจนเกาหลีใต้นำไปชื่นชมใน YouTube นี่มียอดวิวแบบไวรัลมากๆเลยนะคะ ซึ่งถือเป็นหน้าเป็นตาของประเทศเลย และเป็นความภาคภูมิใจเลยว่า ผู้นำของเรามีภรรยาหรือคู่สมรสที่น่าชื่นชม ที่สวยสง่างามเป็นตัวแทนของประเทศได้เลย และนี่แหละค่ะคำว่าเป็นตัวแทนของประเทศ แปลว่าต่อไปนี้คณะคู่สมรสของคณะรัฐมนตรี ทุกๆท่านจะทำอะไรก็จะต้องคิดถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะ ว่าตอนนี้ท่านทุกคนได้เป็นตัวแทนของประเทศค่ะ ข้อแรก อาวุโสในที่ประชุม อาวุโสนั้นเราสามารถดูได้สองอย่างค่ะ หนึ่ง อาวุโสโดยอายุ เช่น ใครอายุมากกว่าใคร ซึ่งในที่นี้มีคนอายุมากกว่าคุณจ๋าและมีคนอายุน้อยกว่าคุณจ๋าค่ะ ข้อที่สอง อาวุโสโดยตำแหน่ง เช่น ตำแหน่งของใครสูงกว่าใคร ในกรณีนี้คุณจ๋าเป็นคู่สมรสของนายกรัฐมนตรี แน่นอนว่าคุณจ๋าอาวุโสสุดค่ะ และเป็นประธานของที่ประชุม ข้อที่สอง การสื่อสารตามอาวุโสค่ะ ในกรณีนี้นะคะ เรื่องนี้จะจบสวยๆ ง่ายๆ สง่างาม แล้วดูเป็นแม่งานเลยค่ะ ถ้าคุณจ๋าเลือกทำแบบนี้ค่ะ ก็คือแนะนำตัวว่าตัวเองเป็นใครและเป็นคู่สมรสของใคร และเป็นประธานในที่ประชุม อันนี้ประกาศตำแหน่งของตัวเองเลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ คุณจ๋าไม่ต้องพูดอะไรเกี่ยวกับกาแฟเลยค่ะ เมื่อพนักงานหรือเจ้าหน้าที่ของทำเนียบรัฐบาลนำกาแฟมาเสิร์ฟ คุณจ๋าก็อาจจะเลือกแพคเกจจิ้งของขนมหรืออะไรที่มีโลโก้ของร้านของคุณจ๋าเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็อาจจะพูดว่าวันนี้ขอเป็นเจ้าภาพในการดูแลทุกๆท่านนะคะ หรือวันนี้จ๋าขอดูแลทุกๆท่านด้วยเครื่องดื่มที่จ๋าเลือกมาด้วยตัวเองค่ะ แล้วหลังจากนั้นเมื่อประชุมเสร็จคุณจ๋าค่อยคุยกันว่ากาแฟอร่อยไหมขนมเป็นยังไงบ้างติชมได้นะคะ จะจบสวยๆเลยค่ะ และทุกคนก็รู้สึกว่าอ๋อเออ วันนี้เขาเป็น host นะเขาเป็นประธานในที่ประชุมนะประธานในที่ประชุมดูแลก็โอเค และทุกคนเนี่ยก็จะรู้สึกว่า เอ้ย คุณจ๋ารู้ว่าพอเป็นประธานในที่ประชุมแล้วจะต้องดูแลทุกคนอย่างไร สาม บุคลิกภาพ เมื่อวันที่ชีวิตคุณเดินเข้ามาถึงจุดเปลี่ยน บางครั้งคุณก็ต้องเปลี่ยนแปลงบุคลิกภาพและการกระทำของคุณค่ะ เช่น เมื่อคุณต้องขึ้นมาเป็นผู้บริหารสูงสุด คุณจะสนิทกับใครคนใดคนหนึ่งเป็นพิเศษออกนอกหน้าไม่ได้แล้วนะคะ เพราะมันกลายเป็นคุณลำเอียง หรือมันทำให้คนอื่นในองค์กรเกิดความหวั่นไหวว่าเขาจะต้องเข้าไปเอาใจคุณยังไงดี เมื่อสถานภาพของคุณเปลี่ยนแปลง คุณจึงต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของคุณบุคลิกภาพของคุณ ให้สอดคล้องเหมาะสมกับบทบาทใหม่ที่คุณได้รับค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อบทบาทและหน้าที่ของคุณนั้นเป็นไปเพื่อส่วนรวมค่ะ เช่น เป็นนักการเมือง เป็นนักการทูต เป็นนางงามระดับจักรวาล หรือระดับโลก นั่นแหละค่ะ คุณเป็นตัวแทนมากกว่าตัวคุณ มากกว่าองค์กรเล็กๆของคุณ แต่คุณเป็นตัวแทนระดับชาติด้วยซ้ำ นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้เข้าใจและปรับเปลี่ยนตัวเองและพฤติกรรมให้เร็วค่ะ เพื่อคุณจะได้สมฐานะ